สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน อนุมัติเงินกว่า สอง ล้านบาท พัฒนากองทุนพัฒนาไฟฟ้า กิจกรรมถนนเด็กเดินปีที่ แปด ครั้งที่ สอง ตอน สร้างระบบคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ ช่วงหน้าร้อนร้านจำหน่ายส่วนผสมเครื่องดื่มเมนูเย็นเมนูปั่นในอุบล มีรายได้เพิ่มขึ้น ตำรวจทหารสนธิกำลังตรวจยึดรถกระบะขนไม้พยูงจ่อข้ามโขงธกส.มอบรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศในโครงการเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค นิเทศศาสตร์ม.อุบลจัดการแข่งขันเต้นไม่จำกัดรูปแบบอุบล Summer Dance Contest ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ในข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลอีกสักครู่ค่ะ
นี่คือความสุขของคนทั้งบ้าน สัมผัสด้วยตาคุณเองกับ V Cable ที วี อุบล แพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้น สามร้อยห้าสิบ บาท เจ็ดสิบหก ช่อง พร้อมสุดยอดช่องรายการยอดนิยมมากมาย Go Package ข้อเสนอสุดคุ้มค่า ครบครันความบันเทิงสำหรับโรงแรม แมนชั่น หอพัก และเริ่มต้นเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จุใจกับพรีเมียร์ลีกกว่า สามร้อยแปดสิบ แมตช์สารพันความรู้ความบันเทิงมากมาย คมจัดชัดจริง ทั้งระบบเคเบิลและจาน เค ยู Band V Cable ที วี อุบล ฟรี ค่าติดตั้ง V Cable ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 สี่ ฝันได้ให้เราทำ ยี่สิบ ปีของการทำงาน สร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Event. Advertising. Service. Organizer. New Media. Isan Media House. One Stop Media Solution.
โฆษณาครบจบที่เรา
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับดิฉันนลินทร์รัตน์พนิกุลค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกในวันนี้นะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ได้มีการอนุมัติเงินกว่า สอง ล้านบาท เดินหน้าดำเนินการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในเขตพื้นที่สำนักงานกกพ.ประจำเขต ห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ นางสาวนฤพัฒน์อมรโคสิทธิ์ รองเลขาธิการสำนักงานกกพ.เปิดเผยการดำเนินการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในการจัดกิจกรรมพบปะสื่อมวลชนท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานี เรื่องความคืบหน้าการดำเนินการของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่โรงแรมสุนีแกรนด์จังหวัดอุบลราชธานี โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้อนุมัติแผนงานประจำปีให้กับกองทุนพัฒนาไฟฟ้า เขตพื้นที่สำนักงานกกพ.ประจำเขต ห้า จำนวน สาม กองทุน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการและดำเนินงาน โครงการชุมชนให้กับคณะกรรมการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่ประกาศเป็นเงินรวม สองล้านหกแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบหกบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ โดยมีโครงการชุมชนที่ได้รับการอนุมัติให้ดำเนินการรวม สี่สิบเจ็ด โครงการ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการจัดโครงการถนนเด็กเดินปีที่ แปด ครั้งที่ สอง ค่ะ ตอนสร้างระบบคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณลานกิจกรรม ณ บริเวณลานกิจกรรมหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดกิจกรรมถนนเด็กเดินปีที่ แปด ครั้งที่ สอง ตอนสร้างระบบคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ โดยมีนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดงาน โครงการถนนเด็กเดินจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินการจากสำนักกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ให้การสนับสนุนงบประมาณถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้มีกลุ่มเยาวชนที่หลากหลายเข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีการสนับสนุนงบประมาณถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งนี้มีกลุ่มเยาวชนที่หลากหลายเข้าร่วมกิจกรรม ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคเอกชนได้ให้การสนับสนุนและร่วมจัดกิจกรรม วัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้คือ เพื่อเปิดพื้นที่ในการแสดงออกสำหรับเด็กและเยาวชนของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนงานสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนาแกนนำเยาวชนให้เกิดสำนึกรักท้องถิ่นของตนเอง ภายในงานยังมีซุ้มกิจกรรมจากหน่วยงานต่างๆ มาร่วมให้ความรู้ให้ความบันเทิง ความสนุกสนานแก่เด็กเยาวชน และผู้ใหญ่ที่ให้ความสนใจ มาเที่ยวชมงานกันอย่างสนุกสนาน สำหรับในช่วงหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ร้านที่จำหน่ายส่วนผสมของเครื่องดื่มเมนูเย็นและเมนูปั่นค่ะ ในจังหวัดอุบลราชธานีก็มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ร้านจำหน่ายส่วนผสมการทำเครื่องดื่มเมนูเย็นและเมนูปั่นในจังหวัดอุบลราชธานีมีรายได้ดีในช่วงหน้าร้อน อากาศในช่วงหน้าร้อนเครื่องดื่มดับกระหายขายดีกว่าเมนูอื่น ส่งผลให้ร้านจำหน่ายส่วนผสมของการทำเครื่องดื่มเมนูเย็นและเมนูปั่นมีรายได้ดีในช่วงนี้ ทั้งอุปกรณ์และส่วนผสม แก้วกาแฟเย็น แก้วอ่อน หลอด ผงกาแฟ ส่วนผสมชานม ผงชาเขียว ผงโกโก้ เยลลี่รสผลไม้ต่างๆ อีกมากมาย ที่ส่วนใหญ่แล้วแม่ค้าร้านขายเครื่องดื่ม จะมาซื้อเป็นโหลเป็นแพ็ค อากาศร้อนในช่วงนี้ประชาชนบริโภคเครื่องดื่มทั้งกาแฟเย็น ชานมเย็น น้ำผลไม้ปั่นเพิ่มสูงขึ้นจึงส่งผลให้มียอดขายในร้านขายของชำที่มีกำไรสูงขึ้นกว่าทุกช่วงที่ผ่านมา ตำรวจและทหารนะคะได้มีการสนที่กำลังตรวจยึดไม้พยุงกว่า สามสิบเก้า ท่อน รถกระบะหนึ่งคันค่ะ พร้อมกับผู้ต้องหาอีกจำนวนหนึ่งคนค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สามนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจตรีอภิชาติเพชรประสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกสมพศขอมปราง พันตำรวจเอกธเนศเทพสุด พันตำรวจเอกอภิศักดิ์เดชะคำภู รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจเอกสมภารมุทาพร ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจโทเฉลิมพล โพธิพยวงศ์ รองผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยชุดปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ชุดประสานงานที่หนึ่งกองกำลังสุรนารีเขมราชร่วมกันจับกุมนายนันทพรแฉกกระโทกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสองเก้า หมู่ที่ หก ตำบลแชะ ของจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยของกลางเป็นไม้พยุงจำนวน สามสิบเก้า ท่อน รถกระบะยี่ห้อมิตซูบิชิตอนเดียว ทะเบียนบใบไม้รอเรือ แปดหนึ่งห้าเจ็ด ราชบุรี จำนวนหนึ่งคัน โดยจับกุมได้ที่ถนนสายเขมราชอำนาจเจริญ เขตบ้านดงหนองหลวง ตำบลเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ธนาคารธกสมอบรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศนะคะ ในโครงการเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคค่ะ
กรรมของการฝากเงิน
โครงการเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเป็นเงินฝากออมทรัพย์ประเภทมีรางวัล ซึ่งผู้ฝากนอกจากจะได้รับดอกเบี้ยแล้ว ยังมีสิทธิ์ได้รับรางวัลที่เป็นสิ่งของมีค่า โดยมีลูกค้าฝากเงินครบ สองพัน บาทติดต่อกัน สาม เดือน ทางธนาคารจะออกบัตรจับรางวัลจำนวนหนึ่งฉบับ ต่อทุกยอดเงินฝากคงเหลือจำนวน สองพัน บาท เมื่อจับรางวัลชิงโชคปีละ สอง ครั้ง การจับรางวัลทุก หก เดือน ในเดือนมกราคมและเดือนกรกฎาคมของทุกปี นางสุวิมลอ่อนอิน ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.อุบลราชธานี กล่าวว่าตามที่ทางธนาคารได้มีการจัดงานจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคของแต่ละจังหวัดแล้ว ในแต่ละครั้งหลังจากที่จับรางวัลในส่วนของจังหวัดเสร็จ จะมีการสุ่มจับบัตรจับรางวัลตามสัดส่วนของผู้ฝากเงิน เพื่อส่งเข้าไปจับรางวัลในระดับประเทศอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย จัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ตลาดศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ปรากฏว่ามีผู้ฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคของจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลจำนวน ยี่สิบ คนดังนี้ รางวัลรถยนต์กระบะแคปโตโยต้าวีโก้จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลรถจักรยานยนต์จำนวน ยี่สิบห้า รางวัล และเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้โชคดี และเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เงินฝากประเภทดังกล่าว ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายต่อประชาชนทั่วไป ทางสำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดพิธีมอบรางวัลโครงการเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสุวิมลได้กล่าวไปอีกว่านอกจากกิจกรรมในการมอบรถยนต์ให้แก่ศูนย์เผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายสู่ชุมชนของธกส.ประจำห้องสมุดวัดชัยมงคล ณ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ในกิจการงานของศูนย์ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมอีกด้วยพร้อมกับได้ร่วมกับสภากาชาดไทยประจำจังหวัดอุบลราชธานี มารับบริจาคเลือดในวันดังกล่าว ไปในคราวเดียวกันกับธนาคาร จึงขอเชิญประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมงานตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป และเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้โชคดี และเพื่อประชาสัมพันธ์เงินฝากประเภทดังกล่าวให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในประชาชนทั่วไป ทางสำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานีจึงได้มีการจัดพิธีมอบรางวัลโครงการฝากเงินออมทรัพย์ทวีโชคในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานอกจากกิจกรรมในการมอบรถยนต์ให้แก่ศูนย์เผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายสู่ชุมชนของธกส.ประจำห้องสมุดวัดชัยมงคล ในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อใช้ในกิจการงานศูนย์ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมอีกด้วย พร้อมกับได้มีการร่วมกันกับสภากาชาดไทยประจำจังหวัดอุบลราชธานีในการรับบริจาคเลือดอีกด้วย นิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ได้มีการจัดการแข่งขันเต้นไม่จำกัดรูปแบบอุบล Summer Dance Contest ค่ะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ลานตุ้มโฮม อุบลสแควร์ คณะศิลปศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้จัดการแข่งขันเต้นไม่จำกัดรูปแบบภายใต้ชื่องานอุบล Summer Dance Contest ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า สองหมื่น บาทโดยมีนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานในการเปิดงาน โดยมีทีมเยาวชนในเขตจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ และผ่านการรับสมัครและผ่านการคัดเลือก รวมทั้งสิ้น เก้า ทีม คณะกรรมการตัดสินได้แก่ วีเจ วิรินซี่ ผู้บริหาร Music Style Media ครูแบ็กกี้ ครูสอนเต้นและออกแบบท่าเต้นอิสระ และครูคำหยองจาก Night Angel Studio ผลการแข่งขันปรากฏว่าชนะเลิศอันดับหนึ่งคือทีมแคมป์เงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือทีม
เดอะมูนแลงลูช
เงินรางวัล ห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับสองคือทีม Eternight เงินรางวัล สามพัน บาท และรางวัลโดนใจ Major Dance Perfect Team ได้แก่ทีม
เดอะมูนแลงลูช
ได้รับตั๋วหนังมูลค่ากว่า สามพัน บาท โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้กับเยาวชนได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมอย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคมต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวทีวีบนของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที
หนูเปลี่ยนเป็น วี Cable แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วี Cable ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วี เคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด จากทีมงาน เก้าสิบห้า สบายสเตชันรู้ทุกเรื่องเมืองอุบล ฟังข่าวเอาฮาสบายแชร์สบายทอล์กโดยดีเจพี่เกียงเกรียงศักดิ์นาเวียง และดีเจก้อยจากกมลวันแสงวงทุกวันบ่ายสามครึ่งทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ส่งท้ายกันแล้วนะฮะกับสบายสปอร์ตของเรา
ติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศกับรายการสบายสปอร์ตทุกวันบ่ายสองโมงทางวีเคเบิลทีวีอุบลผลิตรายการโดยทีมงาน เก้าสิบห้า สบายสเตชันสถานีนี้แสนสบาย